รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนรายการโดย ร้านอาหารคุณสาหร่าย จังหวัดชุมพร ความสะดวกสบายของท่านคืองานบริการของเรา
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการ วิถีธรรมวิถีไทยค่ะ เราพบกันเป็นประจำนะคะ ทุกวันอาทิตย์เวลา 6 นาฬิกาโดยประมาณนะคะ ซึ่งเราจะนำในเรื่องของสาระต่างๆนะคะ โดยเฉพาะกิจกรรมเรื่องของการท่องเที่ยวการเดินทางไปสถานที่สถานธรรมต่างๆนะคะ แล้วก็ยังมีเรื่องของการกิจกรรมท่องเที่ยวในเมืองไทยกันด้วยนะคะ รวบรวมที่เป็นประโยชน์ให้กับคุณผู้ชมจริงๆ โดยเฉพาะในช่วงของเทศกาลสงกรานต์ที่จะมาถึงนะคะ มีกิจกรรมดีๆอะไรที่ไหนบ้าง เพื่อจะได้วางแผนก่อนการเดินทางกันด้วยไปรับชมกันเลยค่ะ
นางสาวศุภมาส อิศรภักดี รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการอุดมศึกษา วิทยาศาสตร์ วิจัยและนวัตกรรม ดร.วิภารัตน์ ดีอ่อง ผู้อำนวยการสำนักงานการวิจัยแห่งชาติ นำคณะนักประดิษฐ์และนักวิจัยไทย นำผลงานเข้าร่วมประกวดและจัดแสดงในงาน The 15 International Exhibition of Invention Geneva
กระทรวงอว มีบทบาทสำคัญในการขับเคลื่อนประเทศ ผ่านการพัฒนาคน สร้างองค์ความรู้ และนวัตกรรม เพื่อยกระดับขีดความสามารถของประเทศไทยบนเวทีโลก นวัตกรรมไทยต้องไม่ใช่แค่แนวคิด แต่ต้องเป็นสิ่งที่ใช้งานได้จริง สร้างผลลัพธ์ที่จับต้องได้ และสามารถต่อยอดไปสู่ระดับสากล
ซึ่งงานจัดขึ้นระหว่างวันที่ 9-13 เมษายน 2568 ณ นครเจนีวา สมาพันธรัฐสวิส ในงานนี้อาจารย์พิสิทธิ์ มิตรเกื้อกูล นายกสมาคมกีฬาเครื่องบินจำลองและวิทยุบังคับ ได้นำผลงานสิ่งประดิษฐ์ของสมาคมเข้าร่วมแสดงผลงาน ซึ่งงานดังกล่าวจัดขึ้นมาเป็นครั้งที่ 50 ถือเป็นเวทีที่เก่าแก่และใหญ่ที่สุดในทวีปยุโรป มีผลงานประดิษฐ์คิดค้นจากทั้งภาครัฐและเอกชน มหาวิทยาลัย สถาบันต่างๆ นักวิจัยและนักประดิษฐ์อิสระ จากสมาพันธรัฐสวิสและต่างประเทศเข้าร่วมประกวดและจัดแสดงจำนวนกว่า 1,000 ผลงาน มาจากองค์กรประเทศต่างๆ กว่า 40 ประเทศ ซึ่งสมาคมกีฬาเครื่องบินจำลองและวิทยุบังคับ จะนำภาพบรรยากาศในงานมาให้ชมในโอกาสต่อไป นายเดชอิศขาวทอง รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุขและคณะ ลงพื้นที่เพื่อติดตามการดำเนินงานด้านเศรษฐกิจสุขภาพ ของโรงพยาบาลในพื้นที่จังหวัดสกลนคร 4 แห่งประกอบด้วย โรงพยาบาลเต่างอย โรงพยาบาลโคกศรีสุพรรณ โรงพยาบาลโพนาแก้ว และโรงพยาบาลกุสุมาน พร้อมพบปะกับอสม.มอบนโยบายการปฏิบัติงานและให้ข้อเสนอแนะ โอกาสนี้ได้เปิดศูนย์ประสานงานเศรษฐกิจสุขภาพ สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดสกลนคร โดยมีนายชูศักดิ์รู้ยิ่งผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนคร นำเสนอภาพรวมจังหวัดสกลนคร ในการเป็นเมืองแห่งสามธรรม คือ ธรรมะ ธรรมชาติ และวัฒนธรรม และนายแพทย์มานพฉลาดธัญกิจ นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดสกลนคร นำเสนอเส้นทางท่องเที่ยวเชิงสุขภาพ เที่ยวจังหวัดสกลนคร 2 วัน 1 คืน
ท่านให้ความสำคัญกับเศรษฐกิจสุขภาพ นะครับ ยกตัวอย่างที่สกลนครนะครับคนมาเที่ยวต้องมาเที่ยวเชิงสุขภาพ และมีการนวดแผนไทย แล้วต่อไปในอนาคตเนี่ย ต่างชาติ ป่วยมารักษาที่ประเทศไทย นะครับมารักษาที่นี่ ถ้าเราเพิ่มศักยภาพให้กับสถานพยาบาล นะครับ ก็ราคาของนักท่องเที่ยวมากกว่าราคาบ้านเราเราสามารถหารายได้จากนักท่องเที่ยว เพื่อมาช่วยเหลือเศรษฐกิจให้ประเทศได้มาก
กำลังพลจิตอาสาพระราชทาน กรมทหารราบที่ 3 ค่ายกิจศิวรา ร่วมกับเจ้าหน้าที่องค์การบริหารส่วนตำบลบะฮี ลงพื้นที่สำรวจความเสียหายบ้านเรือนประชาชน ที่บ้านโพนสวรรค์ ตำบลบะฮี อำเภออากาศอำนวย จังหวัดสกลนคร ซึ่งได้รับผลกระทบจากพายุฤดูร้อนเมื่อวันที่ 9 เมษายนที่ผ่านมา
ถ้าบ่แม่นอันโค้งเหล็กนี่ได้เชื่อมนี่เป็นโค้งไม้นี่อาจจะไปน้ำกันหมดเลย
เมื่อเช้าเลยครับมาเห็นแล้วก็เลยว่ารีบตะปูเข้ามาก่อนเลยตะปูสังกะสีตะปูสามตะปูสี่อย่างละแพ็คแพ็คแพ็คเสร็จแล้วก็เพื่อจะให้ชาวบ้านซ่อม
ซึ่งความเร่งด่วนของชาวบ้านต้องการขนย้ายข้าวเปลือกในยุ้งฉางที่เสียหายจากพายุไม่ให้ฝนตกลงมาสร้างความเสียหายซ้ำ เพราะเป็นข้าวที่เก็บไว้เป็นเสบียง และเป็นเมล็ดพันธุ์ข้าวที่จะใช้หว่านปลูกในฤดูฝนที่จะมาถึง
ก็เอาคันมันนั่นก็สิขาย ประมาณกับบ่ส่วนหลายก็สิเอาไปไว้ให้ ส่งซื้อกันชุดนักเรียนอย่างให้ลูกให้หลานนำนี่ครับยังดีที่ทหารมาช่วยเหลืออยู่ทางราชการเพิ่นก็มาช่วยนะครับ
ทั้งนี้ชุดจิตอาสาพระราชทานกรมทหารราบที่ 3 พร้อมจะสนับสนุนชุดช่างในการซ่อมแซมบ้านที่เสียหายตามที่ประชาชนร้องขอ
แล้วภูมิใจได้ไหมมาช่วย ชาวบ้าน
ภูมิใจครับ คิดถึงครับ
ว่า
ว่าอย่าให้เกิดกับครอบครัวเราเลย เกิดขึ้นกับเราก็ค่อนข้างที่จะเกิดความเสียหาย เพราะว่าข้าวอย่างที่เอาขึ้นเล้าอ่ะคือมันตากแห้งมาแล้ว
ข่าวดีดี
กับพี่คำรณ
ตอนน้ำไฟขยะกับการท่องเที่ยวบนเกาะสีชังชลบุรีบ้านเรานะ <laughs> จะบอกให้
เกาะที่ดีที่สุดในประเทศไทยยามนี้
เกาะสีชัง
เกาะสีชังเป็นชื่อของอำเภอ
เกาะสีชัง
พี่ยากจนจากชลบุรีทอน้องปราณีสงสารพี่หน่อย
สาธารณูปโภคบนเกาะสีชังกำลังเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นดีขึ้น
ไม่ใช่เพราะว่าเกาะสีชังเป็นบ้านเกิดของผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรีแต่การเปลี่ยนแปลงที่รวดเร็วณเวลานี้เป็นเพราะพระราโชบายของในหลวงรัชกาลที่ 10 ที่ทรงเห็นคุณค่าว่าเกาะนี้เกี่ยวข้องกับราชวงศ์จักรีมาตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ 4 และรัชกาลที่ 5
ข้าบาทภูมิใจ ล้นเกล้าเผ่าไทยแห่งวง จักรี
อดีตน้ำกินน้ำใช้ที่ต้องพึ่งจากน้ำฝนและขุดบ่อเก็บกักกับรอซื้อน้ำจากเรือที่ผ่านไปมาค่อยๆหมดไปเพราะวันนี้ขนน้ำมาทางเรือใหญ่เอามาใส่แท้งน้ำสูงบนภูเขาแล้วปล่อยลงไปหาผู้ใช้คือชาวบ้านแต่ราคาแพงกว่าน้ำประปาทั่วไปนิดหนึ่ง
สีชัง ชังแต่ชื่อ
เป็นโครงการตามพระราโชบายของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวชาวชลบุรีและชาวเกาะสีชังรู้สึกสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณที่ พระองค์ให้หน่วยงานโดยเฉพาะสำนักงานทรัพย์สินพระมหากษัตริย์มาเป็นผู้ที่รันงานและติดตามงานให้กับพี่น้องประชาชนชาวชลบุรีและเกาะสีชัง
คาดว่าอีกไม่นานปัญหาน้ำน่าจะหมดไปถ้ามีการเชื่อมท่อส่งน้ำประปาจากแผ่นดินใหญ่สำเร็จ
ขอบคุณท่านราชเลขาในพระองค์ทำให้ปัจจุบันเนี่ยระบบการประปาที่เกาะสีชังเกิดขึ้นได้จริงแล้วแต่ขาดการวางท่อมาน่าจะไม่เกินปี 70 หรือปี 72 น่าจะเข้าระบบเพื่อมีท่อประปามาที่เกาะสีชังเราโดยเร็วครับ
เรื่องไฟฟ้าเวลานี้วางท่อร้อยสายไฟจากฝั่งศรีราชามาใกล้ตัวเกาะแล้วเมื่อเชื่อมต่อสำเร็จระบบปั่นไฟใช้บนเกาะเดี๋ยวติดเดี๋ยวดับก็จะหมดไป
สวยอย่างงี้พี่หรือจะไม่ลง ทางรูปทางทรงสวยกว่านาง
จะมีระบบโซลาร์ฟาร์มอีกหนึ่งระบบอยู่บนเกาะด้วยงบประมาณก็เกือบ200 ล้านบาทส่วนสายไฟที่ลอดใต้ทะเลไปก็งบประมาณประมาณ800 ล้านบาทฉะนั้นเรื่องไฟจะหมดห่วง
ตามสัญญาจะเสร็จเดือนเมษาคนเกาะสีชังก็จะได้ใช้ไฟเป็นระบบเดียวกันกับคนบนฝั่งแล้วครับ
ส่วนเรื่องขยะที่น่าแขยงยังเป็นปัญหาใหญ่เพราะของใหม่ใช้เตาเผา10 ตันต่อวันแต่ขยะเก่าค้างอยู่เกือบแสนตันยังนอนนิ่งโชยกลิ่นเหม็นพร้อมแมลงวันเต็มไปหมด
พื้นที่เกาะสีชังพื้นที่เกาะล้านเหมือนกันหมดขยะเราตกค้างเกือบ 7-8 หมื่นตันเราก็พยายามที่จะกำจัดปัจจุบันซื้อเตาเผาขยะมาอีก2เตาทุกวันที่ก็เผาอยู่เอาขยะตกค้างเนี่ยเผาไปเรื่อยๆก่อนส่วนขยะใหม่ เราทำธนาคารขยะเราเอาขยะมาเป็นปุ๋ย
สำหรับความงามด้านธรรมชาติโดยรอบเกาะเหมาะแก่การทำทุกอย่างและตั้งแต่ต้นปีที่ผ่านมามีนักท่องเที่ยวมาเยือนแล้วไม่ต่ำกว่า 70,000 คน
ฝั่งทะเลก็สวยปูปลามีโท
การท่องเที่ยวของเราก็จะเป็นในเชิงประวัติศาสตร์ แล้วก็เชิงธรรมชาติ ปัจจุบันเนี่ยเราก็ปรับปรุงแหล่งท่องเที่ยวต่างๆ ให้นักท่องเที่ยวได้มาถ่ายรูปมาเที่ยวมาเล่นน้ำคนเที่ยวเสียชังก่อนมกรามาเนี่ย 7-8 หมื่นคนละซึ่งคึกคักมากคึกคักมาก
เกาะสีชังกำลังรอรับ
ทุกท่านให้มาเยือน
สรุปให้ดีๆอย่างนี้ว่าเกาะสีชังอำเภอเดียวของจังหวัดชลบุรีที่อยู่ในทะเลไม่มีความขี้เรน่าเกลียดน่าชังแต่กำลังเติบโตอย่างสมบูรณ์แบบขอรับ
ขอให้เกาะสีชังและอำเภอเกาะสีชังจงเจริญจงเจริญ
มามะนามนมาไปเมืองชนกับพี่ บางแสนดินแดนสุขีพัทยาก็มีโน่นเกาะสีชัง เกษตรกรรมก็ดีอุตสาหกรรมก็มีความหวัง เวลาไปเสียค่าไฟเห็นไหมเห็นไหมแล้วมันไวดีจัง
<laughs>
ข่าวดีๆกับพี่คำรณถ้าท่านรักคนชลบุรีท่านต้องรักคนที่นี่ด้วยนะ <laughs> จะบอกให้เกาะสีชังเพชรเม็ดงามในน้ำทะเลที่กำลังเจียระไนกันอยู่ทุกวันชลบุรีบ้านเรานะ <laughs> จะบอกให้
บางแสนดินแดนสุขีพัทยา
ห้องอาหารคุณสาหร่ายจังหวัดชุมพรจุดพักรถทัวร์สายใต้สินค้าโอท็อปของฝากมากมายบริการ 24 ชั่วโมงห้องน้ำสะอาดห้องละหมาดพร้อมห้องกาแฟสดที่จอดรถกว้างขวางเดินทางลงใต้อย่าลืมแวะห้องอาหารคุณสาหร่ายจังหวัดชุมพรแล้วท่านจะประทับใจไม่รู้ลืมความสะดวกสบายของท่านคืองานบริการของเราโทร 077-547-223 ถึง 6
จากปัญหาประตูระบายน้ำในงานชลประทานที่ใช้กันอยู่พบว่าผลิตจากวัสดุประเภทโลหะชนิดเหล็กหล่อหรือเหล็กเหนียวที่มีความหนาแน่นสูงแข็งแรงแต่มีน้ำหนักมากกรมชลประทานได้เล็งเห็นความสำคัญของการพัฒนานวัตกรรมดังกล่าว
จากปัญหาที่ผมได้พบนะครับก็คือบานเป็นโครงสร้างเหล็กรูปพรรณนะครับ แล้วก็พอนานวันเกิดการสึกกร่อนนะครับจากปัญหาสนิมรวมถึงปัญหาการใช้งานพอมันเกิดสนิมก็จะเกิดการใช้งานที่ค่อนข้างลำบากเนื่องด้วยบานเปิดปิดลำบากปัญหาอย่างหนึ่งที่ผมพบก็เป็นเรื่องของสูญหายเพราะเหล็กเป็นของมีค่านะครับก็เลยมีแนวความคิดที่จะปรับเปลี่ยนวัสดุแล้วท้ายที่สุดก็ลองทำการสืบค้นนะครับเกี่ยวกับวัสดุที่จะใช้ก็เลยเริ่มต้นโดยการศึกษาวัสดุเนื้อพื้นซึ่งอยู่ใน หมวดของวัสดุที่เหมาะสมนะครับกับงานชลประทานเนี่ยน่าจะเป็นวัสดุคอมโพสิตชนิดโพลิเมอร์ซึ่งเป็นวัสดุไวนิล เอสเตอร์เรซินถ้าเป็นบานประตูระบายน้ำ ที่ผลิตจากวัสดุคอมโพสิตจะมีราคาถูกกว่าประตูระบายน้ำที่ผลิตจากเหล็กรูปพรรณครับ
โครงสร้างที่รองรับกับประตูระบายน้ำจำเป็นที่จะต้องมีการออกแบบให้รองรับกับน้ำหนักที่มากขึ้นตามไปด้วย ส่งผลให้ต้นทุนการผลิตและการก่อสร้างเพิ่มสูงขึ้น อีกทั้งเหล็กหล่อหรือเหล็กเหนียว เมื่อแช่น้ำเป็นระยะเวลานาน จะเกิดสนิมทำให้บานประตูสึกกร่อน
จากการศึกษาวิจัยบานประตูระบายน้ำที่ทำจากวัสดุคอมโพสิตซึ่งมีน้ำหนักเบาทนทาน สามารถใช้ทดแทนบานที่ทำจากเหล็กได้ เราจึงเล็งเห็นแล้วว่าน่าจะสามารถไปขยายผลต่อในพื้นที่จริง เราจึงทำการ ขยายผลติดตั้งจริง ที่โครงการฝ่ายส่งน้ำและบำรุงรักษาที่ 3 พระธรรมราชา ซึ่งเราได้ดำเนินการขยายผลติดตั้งบานประตูระบายน้ำ ไปจำนวน 20 บาน เพื่อให้ ทางโครงการได้ใช้งานจริงทดสอบ
จะเห็นได้ว่าวัสดุคอมโพสิตเป็นวัสดุที่ประกอบด้วยวัสดุเสริมแรงและวัสดุเนื้อพื้น โดยมีคุณสมบัติที่สำคัญคือ รับแรงได้ดี มีน้ำหนักที่เบา และทนทาน ซึ่งจากการวิจัยได้เลือกชนิดของแกนเสริมแรงและเนื้อพื้นที่เหมาะสม และสามารถนำมาประยุกต์ใช้กับงานทางด้านชลประทาน เพื่อทดแทนการใช้หรือลดปริมาณการใช้เหล็กหล่อ หรือเหล็กเหนียวสำหรับบานประตูระบายน้ำเพื่อการพัฒนาชลประทานอย่างยั่งยืน
บานประตูระบายน้ำจากเดิมเป็นบานเหล็กครับซึ่งมีน้ำหนักมากทำให้การเปิดปิดเป็นไปอย่างได้ยากครับมีน้ำหนักมากมีสนิมทำให้เกิดสนิมได้ง่ายขึ้นและอีกปัญหาหนึ่งคือเกิดการลักขโมยในพื้นที่ซึ่งเหล็กสามารถนำไปขายได้ครับหลังมาเปลี่ยนไปใช้ประตูคอมโพสิตก็มีน้ำหนักเบาครับแล้วก็เปิดปิดได้ง่ายสามารถทนการกัดกร่อนของสนิมได้ครับ มีความคงทน มีราคาถูก มีน้ำหนักเบาในการเปิดปิดครับ แล้วในอนาคตก็ อยากให้มีการปรับเปลี่ยนครับเป็นบานคอมโพสิตครับเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการระบายน้ำครับ และราคาถูกกว่าบานเหล็กครับและในอนาคตผมอยากจะให้มีการปรับเปลี่ยนใช้เป็นบานคอมโพสิตครับเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานของเจ้าหน้าที่ครับ
กระบือเป็นสัตว์ที่อยู่กับสังคมและวัฒนธรรมทางด้านเกษตรกรรมของไทยมาช้านาน แต่ในปัจจุบันจำนวนกระบือของไทยลดลงอย่างต่อเนื่อง รวมถึงกระบือมีขนาดเล็กลง เนื่องจากขาดการพัฒนาปรับปรุงพันธุ์ที่เหมาะสม พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงมีพระมหากรุณาธิคุณโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม แต่งตั้งคณะที่ปรึกษาและคณะทำงาน ดำเนินโครงการอนุรักษ์และพัฒนากระบือไทย โดยมีกรมปศุสัตว์ร่วมเป็นคณะทำงาน โดยมุ่งเน้นอนุรักษ์และพัฒนาสายพันธุ์กระบือไทยให้มีลักษณะที่ดีตรงตามพันธุกรรม และเพิ่มปริมาณให้เพียงพอ อันจะเป็นการเพิ่มรายได้ให้เกษตรกร รวมถึงส่งเสริมและอนุรักษ์ภูมิปัญญาท้องถิ่นไทย โดยใช้วิถีชีวิตแบบดั้งเดิม ที่นำกระบือไปใช้ประโยชน์ในการทำการเกษตร ต่อยอดการทำเกษตรทฤษฎีใหม่ ภายใต้หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง และการอนุรักษ์สายพันธุ์กระบือพื้นถิ่น
ที่ผ่านมานะครับกรมปศุสัตว์ได้มุ่งเน้นอนุรักษ์และพัฒนาสายพันธุ์กระบือไทย เพื่อให้มีลักษณะที่ดีตรงตามพันธุกรรม โดยมีการดำเนินงานด้านการพัฒนาสายพันธุ์กระบือไทย รวมทั้งสนับสนุนพ่อพันธุ์ชั้นดี นอกจากนี้กรมปศุสัตว์ยังได้สนับสนุนพืชอาหารสัตว์คุณภาพดี และยังสนับสนุนเมล็ดและท่อนพันธุ์พืชอาหารสัตว์ที่เหมาะสมให้เกษตรกรปลูกเป็นอาหารสัตว์อีกด้วย กรมปศุสัตว์ได้ดำเนินการรับรองการขึ้นทะเบียนพันธุ์กระบือปลักไทย เพื่อจะเป็นหลักฐานยืนยันพันธุ์กระบือปลักไทยแท้ และมีการบันทึกข้อมูลลักษณะประจำพันธุ์เพื่อให้ทราบโดยทั่วกันว่าประเทศไทยนั้นเป็นผู้พัฒนาปรับปรุงพันธุ์กระบือปลักไทยตามหลักมาตรฐานสากลและหลักวิชาการและหลักวิทยาศาสตร์
เดิมๆเลยเราเลี้ยงกระบือเองอยู่แล้วนะคะ แต่ว่ากระบือเนี่ยพันธุ์มันยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่ พอดีปศุสัตว์ได้มาดูแลและพัฒนากระบือเราให้ได้ลูกพันธุ์ที่มันดีขึ้นด้วยการผสมเทียมค่ะ พอสวยขึ้นมันก็เป็นที่ต้องการของตลาด และได้ราคาขึ้น ตอนนี้มีความสุขค่ะ
งานวันอนุรักษ์และพัฒนากระบือปลักไทย ประจำปีพ.ศ. 2567 ที่ผ่านมา โดยมีกิจกรรมการประกวดกระบือปลักไทย นิทรรศการเฉลิมพระเกียรติ การจัดแสดงพ่อพันธุ์กระบือปลักไทย ที่มีลักษณะตรงตามอัตลักษณ์ การจัดแสดงผลงานทางวิชาการ ส่งเสริมการเลี้ยงกระบือปลักไทย การแสดงนวัตกรรม โดยในปีนี้กรมปศุสัตว์ขอเชิญร่วมงานวันอนุรักษ์และพัฒนากระบือปลักไทย ประจำปีพ.ศ. 2568 ในวันที่ 11-12 มกราคม 2568 ณ ศูนย์วิจัยและพัฒนาโคนม อำเภอปากช่อง จังหวัดนครราชสีมา นับเป็นพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ ที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานโครงการอนุรักษ์และพัฒนากระบือไทย เพื่อช่วยเหลือเกษตรกรให้มีอาชีพ มีรายได้ มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น สามารถพึ่งพาตนเองได้ กรมปศุสัตว์พร้อมถวายงานอย่างเต็มกำลังความสามารถ เพื่อสนองพระราชดำริในการอนุรักษ์และพัฒนากระบือไทย ให้เกิดประโยชน์แก่เกษตรกร และอยู่คู่กับสังคมไทยตลอดไป
ห้องอาหารคุณสาหร่ายจังหวัดชุมพร จุดพักรถทัวร์สายใต้ สินค้าโอท็อปของฝากมากมาย บริการ 24 ชั่วโมง ห้องน้ำสะอาดห้องละหมาดพร้อม ห้องกาแฟสดที่จอดรถกว้างขวาง เดินทางลงใต้อย่าลืมแวะ ห้องอาหารคุณสาหร่ายจังหวัดชุมพร แล้วท่านจะประทับใจไม่รู้ลืม ความสะดวกสบายของท่านคืองานบริการของเรา โทร 077-547-223 ถึง 6
คุณผู้ชมคะในช่วงเมืองไทยน่ารู้วันนี้นะคะ จะพาคุณผู้ชมไปเยี่ยมชมกับฤดูกาลผลไม้นะคะ ประเทศไทยของเราเนี่ยมีของดีก็คือในเรื่องของผลไม้นะคะ นอกจากนี้ค่ะ กิจกรรมดีๆต่างๆนะคะ ที่จะเป็นประโยชน์ให้กับผู้ชมเราก็คัดสรรมาฝากด้วยเช่นเดิมวันนี้มีอะไรบ้างไปรับชมกันเลยค่ะ
เปิดฤดูกาลสวนผลไม้เพื่อการท่องเที่ยวจังหวัดจันทบุรีตอนอร่อยฟินเที่ยวกินผลไม้เมืองจันทร์ณสวนภูทิพย์ธารา โดยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานจันทบุรีร่วมกับสวนผลไม้เพื่อการท่องเที่ยวจังหวัดจันทบุรีจำนวน 15 สวนชวนเปิดประสบการณ์ท่องเที่ยวสวนผลไม้ตลอดเดือนเมษายนจนสิ้นสุดฤดูกาลผลไม้ของจังหวัดจันทบุรีเน้นเรื่องคุณภาพของผลไม้เมืองจันทร์ซึ่งใช้เทคนิคพิเศษด้วยการแขวนทุเรียนครบจำนวนวันทำให้รสชาติดีโดนใจคอทุเรียนพร้อมรับโปรโมชั่นส่วนลดพิเศษสำหรับนักท่องเที่ยวหรือผู้ใช้บริการโรงแรมที่เข้าร่วมโครงการอีกด้วย
อร่อยฟินเที่ยวกินที่จันทบุรีนะคะ ปีนี้เรามีอะไรที่พิเศษกว่าปีอื่นๆมากเลยค่ะ เลือกเอาเลยว่าเราชอบพันธุ์ไหน มีหลากหลายสายพันธุ์มาก และการคัดคุณภาพจริงๆ เขาดูที่แก่จัดจริงๆ เขานับวันกันเลยค่ะ ตั้งแต่ทุเรียนออกดอกที่นี่น่ะอาหารทะเลก็สดอร่อย อาหารถิ่นดีมากๆนะคะ ไม่ว่าจะกลุ่มครอบครัวกลุ่ม Gen Y ขับรถมาถึงจันทบุรีนะคะ แล้วมาเข้าสวนอร่อยฟินกินเที่ยว at จันทบุรีกันค่ะ
สงกรานต์ปีนี้ไม่เหมือนปีไหน กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา โดยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ขอเชิญสาดความสนุกให้ชุ่มฉ่ำกับงานมหาสงกรานต์ World Water Festival 2025 ตื่นตากับขบวนสงกรานต์ Carnival Parade สุดยิ่งใหญ่ อิ่มอร่อยกับเมนูเด็ดทั่วไทย ว้าวไปกับโดรนแปรอักษรสุดล้ำกว่า 1,200 ลำ สุดมันกับคอนเสิร์ตจากศิลปินตัวท็อป สุดเหวี่ยงแดนซ์กระจายและเปียกฉ่ำกับโซนสาดน้ำและดนตรี EDM แล้วเจอกันที่ท้องสนามหลวง 11-15 เมษายนนี้บ่าย 3-5 ทุ่ม ติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมที่ www.thailandfestival.org
บริษัท Space Water จำกัด สตาร์ทอัพผู้ให้บริการด้านการผลิตน้ำดื่มและน้ำแร่ บรรจุขวดมาตรฐานระดับสากล สร้างปรากฏการณ์ใหม่ในวงการน้ำดื่ม เปิดตัวผลิตภัณฑ์ใหม่ล่าสุด เดวามน 111 น้ำดื่มและสเปรย์น้ำแร่เจ้าแรกในประเทศไทย ที่รวบรวมน้ำมนต์จาก 111 วัดดังทั่วประเทศ จัดงานเปิดตัวยิ่งใหญ่ที่สยามพารากอนโดยโชว์สุดพิเศษจากฟ้าใสปวีณสุดา และธิสาวริธิสา ศิลปินดารา อินฟลูเอนเซอร์ชื่อดังร่วมงาน แชร์ประสบการณ์ความศรัทธากันคับคั่ง
เราตั้งใจนะครับอยากจะทำน้ำดื่มเดวมน111นะครับให้เป็น Daily Drinking นะครับแล้วก็เป็นนวัตกรรมใหม่ ก็อยากจะพัฒนาน้ำมนต์ให้ดื่มได้นะครับให้กับทุกท่านนะครับผมมาอุปโภคและบริโภคครับผม
สายมูเตลูนิดนึงนะคะ แล้วก็เราก็ชอบในเรื่องของการดูแลสกินแคร์อยู่แล้ว แล้วเวลาที่ได้ยินว่ามีผลิตภัณฑ์ที่มีทั้งสองอย่างมาผสมรวมกันอะก็เลยแบบโหแบบที่สุด
รู้สึกว่าอุ๊ยมันเป็นอะไรที่แปลกใหม่ เพราะว่าอย่างตัวน้ำดื่มเนี่ยคือทุกคนก็ดื่มน้ำกันอยู่แล้วพอมันเสริมสิริมงคลอะไรที่มันเป็นมงคลกับตัวเราด้วยเนี่ยยิ่งรู้สึกว่าแบบโอ้โห เป็นไอเดียที่ดีมากๆเลย
เกนเนเซนดึงประสบการณ์กว่า 25 ปี สู่ผู้นำ Medical and Wellness Lifestyle มุ่งขับเคลื่อนไทยก้าวสู่เวทีโลก เปิดตัวชยานาลาดพร้าว ดูแลโรคหลอดเลือด และ AI Brain Scan สมรรถภาพทางเพศชายแห่งแรกในไทย ออกแบบมาเพื่อกลุ่มวัย 45 ปีขึ้นไป ซึ่งมีแนวโน้มเผชิญกับภาวะหลอดเลือดเสื่อม รวมถึงปัญหาสุขภาพเรื้อรัง ด้วยนวัตกรรมล้ำสมัยจากยุโรป
เกนเซนนะคะเราเป็นการรักษาเชิงรุกบวกด้วยการใช้ธรรมชาติบำบัดก็คือเป็นการเปลี่ยนไลฟ์สไตล์ฟื้นฟูแต่หลักๆ เราจะเป็นการแพทย์แม่นยำคือหาสาเหตุ แล้วคุณหมอก็จะมาโฟกัสในการรักษาจากต้นเหตุ
เรามีความมุ่งมั่นว่าเราต้องการให้คนไทยทุกคนเนี่ยปราศจากจากโรคนี้ด้วยการป้องกันดีกว่าที่จะรักษานะฮะหลักการเราต้องการให้ทุกคน ไม่ต้องถึงโรงพยาบาลเพื่อจะต้องไปรักษาโรคสมองและหัวใจ
เกเนเซนมุ่งก้าวขึ้นสู่การเป็นผู้นำ Medical and Wellness Lifestyle ขับเคลื่อนประเทศไทยให้เป็นศูนย์กลางการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพระดับโลก ภายใต้แนวคิด Soft Power ไทย ผสานนวัตกรรมการแพทย์ต่อไป บริษัทยันวอยุนคอร์ปอเรชั่นกรุ๊ปจำกัด ผู้ผลิตและจัดจำหน่ายผลิตภัณฑ์เครื่องปรุงรสยอดนิยม ตราเด็กสมบูรณ์ จัดงานใหญ่ฉลองครบรอบ 80 ปี ส่งมอบความสุขให้แก่ผู้บริโภคอย่างต่อเนื่อง ผ่านผลิตภัณฑ์ใหม่และสินค้าคอลเลกชันสุด exclusive พร้อมชวนพรีเซนเตอร์พีพีกฤษฏ์อำนวยเดชกรร่วมสร้างสีสันความสนุกในงาน ร่วมด้วยศิลปินชื่อดังและโชว์สุดพิเศษอีกมากมาย
เราก็รู้จักแบรนด์เด็กสมบูรณ์มาตั้งแต่เด็กแล้วครับผมแล้วก็ดีใจมากๆที่วันนี้ได้มีโอกาสเข้ามาเป็นพรีเซนเตอร์ของทางแบรนด์ด้วยครับผม 80 ปีเด็กสมบูรณ์แล้วก็อยู่คู่คนไทยมานานมากๆตั้งแต่รุ่นแบบว่าคุณยายแล้ว
เราพยายามทำ silk ที่ดีที่สุดนะครับออกมาคือ silk truffle ฝากเด็กสมบูรณ์ไว้ใน ทุกจานอาหารอร่อยๆนะครับของทุกคนในทุกๆ moment ความสุขนะครับในทุก moment ของความสำเร็จนะครับก็อยากให้เด็กสมบูรณ์เป็นส่วนหนึ่งนะครับเป็นส่วนเล็กๆ ที่จะคอยเติมเต็มมื้ออาหารให้อร่อยยิ่งขึ้นครับ
เด็กสมบูรณ์ยังคงส่งมอบความสุขผ่านผลิตภัณฑ์ความอร่อยแก่ผู้บริโภคอย่างต่อเนื่อง เพื่อครองใจทุกบ้านถูกใจทุกครัว โดยปณิธานยึดมั่นคุณภาพและบริการที่ดีตลอดไป เทคโนเปิดตัว Tecno Camon 40 Pro สเปคจัดหนักในราคาสุดคุ้มเพียง 6,999 บาท โดดเด่นด้วยกล้องหลักการถ่ายภาพระดับโปร ใช้งานมัลติมีเดียและสร้างคอนเทนต์บนโซเชียลมีเดียได้ตรงใจตอบโจทย์ผู้บริโภค คว้าพลอยชมพู ศิลปินวัยรุ่นสายครีเอทีฟเป็นพรีเซนเตอร์คนใหม่หวังครองใจตลาดไทยในกลุ่มวัยรุ่นและคนรุ่นใหม่
ใครที่กำลังมองหามือถือนะคะ ก็อยากจะแนะนำ Tecno Camon 40 Pro นะคะ เพราะว่าเรื่องของกล้องเนี่ยคือต้องให้เขาเลยจริงๆ ไม่ว่าแบบเราอยู่ในแสงสภาพแบบไหนก็ตามคือถ่ายรูปออกมาสวยมากๆด้วย แล้วก็ภาพวิดีโอก็คือเลิศมากค่ะอยากให้ได้ลองใช้กันค่ะ
เป็นแบรนด์ที่เข้าถึงได้ง่ายค่ะ แล้วก็ราคาน่ารักมาก ๆ เลยค่ะ แล้วก็ด้วยฟีเจอร์ต่างๆ เนี่ยรู้สึกว่ามันคุ้มค่ากับราคาที่เราจะได้มามาก ๆ แล้วก็ยิ่งฟีเจอร์ที่เกี่ยวกับเรื่องกันฝุ่นกันน้ำเนี่ยเป็นอะไรที่ค่อนข้างตอบโจทย์มาก ๆ เลยค่ะ
Tecno Camon 40 Pro ตั้งเป้าทำตลาด mid-range และขึ้นเป็นผู้นำตลาดในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ โดยให้ความสำคัญกับฟีเจอร์ครบและราคาไม่แพง ยุวทูตเพื่อสันติภาพ พาทัวร์นิทรรศการอวกาศสุดยิ่งใหญ่ระดับโลก Space Journey Bangkok โดยน้องเฮนรี่ เด็กชายภัทรธร พานุทัศนาคุณ และน้องอลิส เด็กหญิงจิตตินาถโกมลวาทิน ในฐานะยุวทูตเพื่อสันติภาพ UNPKFC Young Peace Ambassador พาเพื่อนๆคณะยุวทูตเพื่อสันติภาพเข้าชมนิทรรศการ Space Journey Bangkok สุดยอดนิทรรศการด้านอวกาศระดับโลกจากสหรัฐอเมริกา สหภาพโซเวียต ซึ่งจัดขึ้นเป็นครั้งแรกในเอเชีย และครั้งแรกในประเทศไทย ณ Event Space 97 ไบเทคบางนา ทั้งนี้น้องเฮนรี่เป็นผู้มีความสนใจหุ่นยนต์ เทคโนโลยีและด้านอวกาศ ได้ร่วมเป็นสมาชิกโครงการ Global Space Leadership Program ของสภาสหพันธ์รักษาสันติภาพ UNPKFC ที่ส่งเสริมการเรียนรู้และแรงบันดาลใจในด้านอวกาศให้กับเยาวชนไทย ดำรงตำแหน่งกัปตันทีมในการแข่งขัน F1 in Schools Thailand First National Finals ด้าน STEM ความสามารถด้านการออกแบบและการเขียนโปรแกรมหุ่นยนต์และความสามารถอื่นๆอีกมากมาย
สวัสดีครับ ผมชื่อว่าเฮนรี่พานุชัตนาคุณ ผมเป็นยุวทูตของเสรีภาพของ UNPKFC ครับ วันนี้ผมอยู่ใน Space Journey อลังการที่สุดในโลกจัดครั้งแรกในประเทศไทยด้วย แล้ววันนี้ NASA เขาจัดมาด้วยครับ จัดครั้งแรกโดยประเทศไทยโดย NASA ด้วยครับ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงจิตตินาโกมลวาทิน ชื่อเล่นชื่ออลิส หนูเป็นยุวทูตสันติภาพค่ะ รู้สึกดีใจที่มาได้ร่วมกิจกรรมของ UN และของ NASA ค่ะ ชวนเพื่อนๆมาตะลุยอวกาศด้วยกันกับอลิสที่ไบเทคนะคะ ชั้น G ค่ะ ตอนนี้ยังมีงานอยู่นะคะ
สำหรับผู้ที่สนใจสามารถเข้าชมงาน Space Journey Bangkok ได้ที่ Event Space 97 ไบเทคบางนา ซึ่งจะจัดงานถึงวันที่ 16 เมษายน 2568 เพื่อเป็นแรงบันดาลใจให้กับเยาวชนที่มีความฝันต่อยอดสู่การศึกษาเรียนรู้ และเป็นกำลังสำคัญให้กับประเทศชาติต่อไปในอนาคต ดินเนอร์สุดหรู ดื่มด่ำบรรยากาศสองฟากฝั่งริมแม่น้ำเจ้าพระยากับเรือสมัยริเวอร์ไซด์สำรองที่นั่งก่อนใครได้ที่โทร 088-190-8889
หวังว่าในตอนนี้นะคะคุณผู้ชมก็จะได้พักผ่อนอยู่บ้านกับครอบครัวแล้วนะคะ ในช่วงของเทศกาลวันหยุดยาวสงกรานต์ไทยปีนี้นะคะ ก็ขอให้เดินทางการท่องเที่ยวไปที่ที่แห่งใดก็ตามไปสาดน้ำสร้างความสุขกันแล้ว ก็ต้องไม่ประมาทด้วยนะคะ แล้วก็สิ่งที่น่าชื่นชมเลยก็คือเรื่องของการอนุรักษ์ประเพณีวัฒนธรรมไทยให้งดงาม แล้วก็ยั่งยืนสืบไปค่ะ วันนี้รายการหมดเวลาลงแล้วต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนติดตามกันได้ใหม่นะคะ ทุกวันอาทิตย์เวลาเดิม 6 นาฬิกาทางททบ 5 กับวิถีธรรมวิถีไทย เที่ยวสงกรานต์อย่างมีความสุขนะคะ สวัสดีค่ะ